เดินมาเหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกว่า
มี fierce มีอะไรของนางอ่ะ
มีคนนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ตอนเธอเจอเพื่อนเพื่อนฉันเป็นไงมั้งช่วงนั้นนะ
เออ เออเอาเอาแม่โอบละกัน
เออเออเออ
คือตอนก็เข้าไปอ่ะก็อยู่ปีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วพี่โอปออยู่ปีสามแล้วตอนนั้นน่ะนางเป็นนิสิตสัมพันธ์ไง
อืม เออเออ
นางก็จะแบบว่ามีมีองค์ของนางมี
บารมี
เออเออเออ
บารมีนิสิตสัมพันธ์คือคือเหมือนเราจะประเพณีของนิเทศจุฬาคือมีการรับน้อง
เออ
นิสิตสัมพันธ์เป็นเหมือนคนที่แบบว่าเป็นคนที่ต้องคุมทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืมอืม
นางก็จะแบบเดินมาเหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกว่า
มี fierce มีอะไรของนางอ่ะ
มีคนนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้แปลก
ไม่เรารู้สึกกลัวเขาแล้วเราก็กลัวว่าแบบเราทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมเขาถึงแบบใช้หางตามองเราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจไงด้วยความเข้าไปปีหนึ่งก็ใสๆไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้ว่านี่คือการละครนึกออกปะแล้วพอสุดท้ายพอเหมือนแบบวันปิดห้องเชียร์แล้วเขามาเฉลย
เออเออเออ เออเออ เออเออเออ เออ
ก็คือแม่ก็เป็นแม่โอบเลยอะเออก็เป็นแบบอ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืม
เออแต่ก่อนนั้นก็คือแบบ พี่บอก
การละครเออการละครเขามาแรงอ่ะเออ
อย่างเงี้ย เออ ใช่ใช่ใช
เยเต๋อเยเต๋อตอนตอนเป็นพระเอกละครเวที
่ คนเนี้ยเซอร์ไพรส์สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนเรียนคือนางดูไม่มีแววที่จะแบบว่า ที่จะแบบซุปตาในวันนี้อะเออคือนาง
นึกออกมา อ่ะให้ให้ให้พาพาเราทุกคนย้อนกลับไปสู่พี่เต๋อนะวันโน้น
คือนางจะแบบเป็น nerd nerd
อืมอืม
แล้วก็ผมหยิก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 ทั้งหัวเลยหยิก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 ไปด้วยเออใช่แล้วก็ใส่แว่นแว่นค่อนข้าง
เออ ไอสไตล์ feel นั้น
ค่อนข้างเนิร์ดเออค่อน
หนา นะ
อืม
ข้างเนิร์ดแล้วก็จะเป็นคนนิ่งๆแล้วก็แบบเดินลอยๆอยู่ในคณะ
ลอยเลยเหรอใช่
เออ
ไม่ใช่แค่พี่แอฟเหรอที่ลอยเขาบอกว่าเวลาเราเจอพี่แอฟแล้วพี่แอฟจะเหมือนลอยมา
ไม่ ไม่ ลอยลอยคนละแบบ
หรอ
พี่อาจจะลอยแบบ
ลอยแบบนางฟ้านาง
อ่
เออ
เออลอย
สวรรค์เงี้ยเหรอ
ลอยลอยฟ้าทั้งสวรรค์พี่เต๋อลอยแบบไหน
เขาจะแบบดูแบบ
อ้าย
น้องก้อยแล้วแบบดูตาปูๆดูแบบว่าพี่ได้นอนหรือยังอะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนแบบว่าเป็นคนตลกมากอะคือเป็นคนแบบมี sense of humor แบบดีมากๆแล้วก็เออ
อ่า
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะตอนเห็นเต๋อสมัยสมัยเรียนน่ะแล้วบอกว่าคนเนี้ยจะมีแฟนเป็นนางเอกเบอร์ต้นของประเทศอย่างเงี้ยเชื่อไหม
อืม อืมเป็นไปได้คือเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนเราอยู่ปีสองอะทำ เอ็ม วี ส่งประกวดใช่ป่ะก้อยก็เรียกพี่เต๋อมาเป็นมาเป็นพระเอก
อ่าอ่า พระเอก
หรอน่าเห็นมาเขาเขากวงมา
เออ เพราะว่านางมีโครงหน้าที่หล่อไงแต่
เออ
อืม
ว่าแค่นางยังอาจจะยังไม่ได้แบบว่าปฏิรูปอะ
กูมิ่งกูมิ่ง
เออ
commentator อาจจะยังไม่ได้แบบว่าเอาไป
เออ
grooming
ขอโทษพี่เต๋อ
แม่เขาไม่ได้ใช้คำว่า make over แต่งตัวแม่ใช้คำว่า
อ่า
กลุ่ม
ปฏิรูป
ปะติโร
น้องๆเข้าใจไหมลูก
ปฏิรูปสังขรณ์
ปฏิรูปก็คือรื้อใหม่ทั้งหมด
เออ
แซวแซวพี่เต๋อแต่นางคือหน้าหล่อแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าเหมือนหนังยุคเก้าสิบที่แบบคนสวยอ่ะเออใช่ชี
เออเออ เออเออ ชีสเอาแดดเหมือนชีสเอาแดดเออ
เออมันจะต้องเด๋อก่อน
สาวแดดที่แบบ ถอด
อ่
ต้องต้องเด๋อก่อน
แว่นออกมาแล้วแบบ
า
เออ
เฮ้ย
เออ
ทำไมหล่อจังวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออชี้เต๋อไปอย่างนั้น
ใช่เป็นชีสาวแดดภาคผู้ชาย
อ่า
เป็นคำชมนะคะ